น้ำฝนเนี่ยจะตกลงมาตรงนี้นะ นะครับเราจะไม่เห็นนะฮะเนี่ยฮะ ก็คือว่าทำเหล็กปิดไว้ท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับด้านหน้าคือมองให้ไม่เห็นหลังคานะครับเมทัลชีทนะฮะ นี่ครับแล้วก็มีบัว ด้านบนนะครับโชว์แต่ดีนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมว่าโมเดิร์นมากคือทาแบบเป็นสีเทาอะครับเทาเข้มๆนะฮะ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะฮะ วันนี้นะครับผมอยู่ที่นะครับตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาดูบ้านด้านหลังนะฮะนี่ฮะ นะครับหลายๆท่านบอกว่าบางบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับบ้านนะฮะแต่อย่างที่บอกครับเราก็ต้องพูดคุยนะครับต้องเห็นหน้าเห็นตากันก่อนนะฮะช่องผมก็คือว่าจะต้องเป็นการพูดคุยบอกรายละเอียดกันก่อนแล้วถึงจะไปดูบ้านนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการฝางหน้าบ้านนะครับต้องใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับว่าบ้านหลังนี้นะฮะ ผลงานนะครับการสร้างบ้านนะครับของช่างเกียงนะครับแล้วก็พี่เจ้าของบ้านหลังนี้นะครับพี่พัชรินนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมตัวบ้านหลังนี้นะครับมีขนาดนะครับหน้ากว้างนะครับ เก้าจุดสี่ นะครับยาวหกเมตรนะครับรวมพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบหกจุดสี่ ตารางเมตรครับท่านผู้ชมก็ตกตารางเมตรละ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับใครอยากรู้รายละเอียดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวเราไปรับชมตัวบ้านกันเลยนะครับ let's go มาครับท่านผู้ชมนะครับบ้านหลังนี้นะครับก็ตัวบ้านนะครับจะเป็นสีเทาอ่อนนะครับแล้วก็ตัดตัวคานเนี่ยจะเป็นสีเทาเข้มนะครับเดี๋ยวผมจะให้เดินดูนะครับข้างบ้านก่อนนะฮะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับแบบแปลนหลังนี้นะครับหลังนี้คือพี่เจ้าของเนี่ยสร้างเป็นร้านค้านะครับท่านผู้ชม นะฮะสร้างเป็นร้านค้านะครับพี่พัชรินนะครับราคานี้นะครับไม่มีส่วนต่างนะครับหรือว่าจ่ายเพิ่มเติมอะไรเลยนะครับนี่ฮะ นะครับแล้วส่วนด้านนี้นะฮะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำครับผม นะครับมีประตูบ้านนะครับออกทางข้างบ้านนะฮะ นี่ครับทางด้านข้างบ้านนะครับแล้วก็ทางด้านนะครับหลังบ้านนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับโครงสร้างเนี่ยท่านผู้ชมใช้เป็นอิฐมวลเบานะครับแล้วก็ใช้เป็นเสาหล่อนะครับทั้งหมดถามว่าราคานี้ทำได้ไงนะครับก็ผมถามพี่เจ้าของบ้านนะครับ พี่พัชรินนะครับแล้วก็แฟนพี่เขาว่าราคานี้นะครับเป็นราคาที่ทำได้จริงครับท่านผู้ชม สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับนะฮะใครสนใจเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ช่างไว้ให้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ สอง เจ็ด เจ็ด นะครับช่างเกียงนะครับก็สามารถไปติดต่อช่างกันโดยตรงเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับช่างหนีช่างทำอะไรคือไม่เกี่ยวกับทางช่องนะครับเราทำเป็นรีวิวเท่านั้นนะครับตัวบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นผลงานของช่างเกียงนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะก็ได้เบอร์มาจากพี่เจ้าของบ้านนะครับด้านหลังก็จะมีชักโครกนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นแบบนี้นะครับภายในตัวบ้านนะครับเชิงชายด้านบนนะครับเป็นสี น้ำตาลนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากฮะหลังนี้ นะครับแล้วก็การฉาบการก่ออิฐนะครับ เนียนมากครับท่านผู้ชมแล้วก็มีบัวด้วยนะฮะ อ่าผมให้เดินดูก่อนนะครับว่าเป็นแบบนี้ฮะ นี่ครับพี่พัชรินเนี่ยคือจะทำเป็นร้านขายของครับผม นี่ฮะ ด้านหน้าบ้านนะครับ รวมชายคานะครับที่ยื่นออกมานะครับทางด้านหน้าบ้านแล้วนะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทครับท่านผู้ชม แปดพันห้าร้อย บาทต่อตารางเมตรนะครับนี่ฮะ หลังคาก็จะโมเดิร์นนะครับ หลังคาเนี่ยจะหัน พุ่งไปทางด้านซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ สวยมากครับ นะฮะแล้วก็ หน้าต่างครับท่านผู้ชมด้านข้างเนี่ยจะเป็นบานทึบเนี่ย นะครับช่างให้ไว้หลายบานมากนะครับ ด้านข้างเนี่ยบานทึบเนี่ยจะมีสองบานแล้วก็บานเปิดปิดเนี่ย สไลด์เนี่ยเลื่อนสไลด์จะมีหนึ่งบานครับในส่วนด้านหน้าเนี่ย จะเป็นบานโชว์สองบานนะครับแล้วก็ เปิดด้านหน้าเนี่ยหนึ่งบานครับ นี่ฮะให้ดูด้านรอบก่อนนะครับใครมองไอเดียนะฮะว่า อยากสร้าง นะครับร้านค้าเป็นแบบไหนดีนะครับใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ดูหลังของพี่พัชรินเนี่ยเป็นตัวอย่างได้เลยครับนี่ครับท่านผู้ชมนะฮะ สวยมากครับ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีนะฮะ แล้วรายละเอียดการก่อสร้างครับหลังนี้นะครับ การก่อสร้างเนี่ยพี่พัชรินนะครับบอกว่าใช้เวลาการก่อสร้างยี่สิบวันเองครับถือว่าเร็วและไวมากนะครับท่านผู้ชมก็ช่างรับแถวไหนบ้างนะครับโทรสอบถามช่างเกียงได้โดยตรงเลยนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับพี่พัชรินนะฮะที่ให้เรานะครับ ถ่ายเป็นแบบไอเดียให้กับท่านผู้ชมนะครับได้เป็นไอเดียนะครับในการสร้างบ้านนะครับต่อไปนะฮะนี่ครับ สวยงามมากครับ นะครับแล้วเดี๋ยวผมนะครับจะพาเข้าไปดูภายในบ้านนะครับ คือภายในบ้านเนี่ยหลังนี้พี่เขาทำเป็นร้านค้านะครับท่านผู้ชม คือไม่ได้มีส่วนต่างอะไรเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น นี่ครับภายในตัวบ้านเนี่ยก็ใช้เป็นกระเบื้องกานิโต้ขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับ นี่ฮะ มีพัดลมที่พี่เขาเปิดโอ้โหท่านผู้ชมเข้ามาเนี่ยด้านนอกเนี่ยผมบอกเลยว่าอากาศเนี่ย ร้อนมากด้านในบอกเลยนะครับว่าเย็นมากนะครับแล้วไฟด้านบนนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะท่านผู้ชม ไฟ แอล อี ดี เนี่ยมีทั้งหมดเก้าหลอดครับ นะครับไฟ แอล อี ดี มีทั้งหมดเก้าหลอดฮะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองเปิดดูนะ นะครับว่าเปิดติดหรือยังครับ ติดแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ไฟ แอล อี ดี มีทั้งหมดเก้าหลอดครับสว่างมากครับ นี่ฮะก็ในส่วนตรงนี้นะครับพี่พัชรินก็ให้ลูกๆนะครับมาทำ กันเองนะครับนี่ครับทำเป็นร้านค้านะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้นะฮะ เอ่อ เป็นถนนเส้นท่องเที่ยวครับ นะครับเหมาะกับการทำร้านค้านะครับ นี่ นี่นะครับในมุมมองนะครับของตัว บ้านจะเป็นประมาณแบบนี้ครับผม เย็นมากครับท่านผู้ชมผมไม่ได้โม้นะ คือผนังเนี่ยใช้เป็นอิฐมวลเบาครับแล้วก็ ตัวไฟเนี่ยใช้เป็นปลั๊กลอยนะฮะ นี่ครับ เป็นอิฐมวลเบาแล้วเสาเป็นเสาหล่อ นี่ครับตรงนี้ก็ตัวปลั๊กไฟเนี่ยนะครับเป็นปลั๊กไฟต่อลอยครับผม นี่นะครับมุมมองนะฮะของตัวบ้าน เป็นแบบนี้เลยครับ อ่านี่ครับ นี่นะครับเป็นกระจกบานทึบนะครับบานโชว์เนี่ยทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกบานนะครับแล้วก็ ทางด้านนู้นนะฮะจะเป็น บานเลื่อนสไลด์ครับ นี่ครับกว้างมากครับท่านผู้ชมจริงๆแล้วถ้าใครอยากทำเป็นห้องนอนได้เนี่ยเพราะว่าตัวนี้นะครับมีขนาดหน้ากว้างเนี่ย เก้าจุดสี่ นะครับยาวหกเมตรนะครับเราแบ่งตรงนี้นะครับล็อกนี้สักนิดนึงนะฮะ ทำเป็นห้องนอนแล้วก็เป็นร้านค้าได้นะครับก็อยู่ที่ไอเดีย แต่ละท่านนะครับไม่เหมือนกันแล้วผมยังไม่ได้พาไปดูตู้เบเกอร์เลยนะฮะ นี่ครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสไลด์อย่างนี้ครับ ตรงนี้เลื่อนสไลด์นะฮะ นี่ครับตู้เบเกอร์นะครับเดินไฟมาเป็นอย่างนี้เลย นะครับในราคา สี่แสนแปดหมื่น บาทครับรวมทั้งหมดแล้วนะฮะ รวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะชายคาที่ยื่นออกมาครับ ชายคาที่ยื่นออกมาก็ประมาณน่าจะสองเมตรได้นะฮะคือรวมทั้งหมดแล้วท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมเป็นไอเดียที่ดีมากครับ เนี่ยฮะคือซ่อนรางครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะก็คือว่าน้ำเนี่ยจะตกมานะครับ ตัวชายคาเนี่ยจะมีเอ่อเหล็กครอบนะครับเป็นไอเดียด้วยนะ นะครับผมเคยเห็นเขาทำกันหลายไม่หลายคนนะน้อยคนนะครับเนี่ยฮะผมชอบมาก คือน้ำฝนเนี่ยจะตกลงมาตรงนี้นะ นะครับเราจะไม่เห็นนะฮะเนี่ยฮะ ก็คือว่าทำเหล็กปิดไว้ท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับด้านหน้าคือมองให้ไม่เห็นหลังคานะครับเมทัลชีตนะฮะ นี่ครับแล้วก็มีบัว ด้านบนนะครับโชว์สวยงามมากครับราคานี้ นะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะออกไปดูทางด้านหลังบ้านกันนะครับด้านหลังบ้านนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นประตูไม้ครับ นะฮะเป็นประตูไม้นะครับนี่ฮะ นี่ครับผม อ่าออกไปปุ๊บเนี่ย นะครับก็จะมี อ่างล้างหน้านะครับมีกระจกนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเปิดนะฮะนี่ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำนะฮะก็จะมีกุญแจด้วยนะฮะ อ่าห้องน้ำตัวนี้นะครับจะเป็นแบบว่า ล็อกด้านในนะครับเพราะว่าเป็นตัวนอกบ้านนะครับห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมเข้ามาเนี่ย นะครับเรามอง นะครับเป็นชุดฝักบัวนะครับนี่ฮะแล้วก็มี หน้าต่างระบายอากาศ ตรงนี้ไม่ใช่หน้าต่างระบายอากาศท่านผู้ชมเป็นอิฐบล็อกนะครับอิฐบล็อกระบายอากาศแต่ดีนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมว่าโมเดิร์นมากคือทาแบบเป็นสีเทาอะครับเทาเข้มๆนะฮะ นี่ครับแล้วก็เป็นชักโครกครับผมนะฮะ อ่าชักโครกใหญ่มากครับท่านผู้ชมก็ยี่ห้อกระหลัดเนาะแล้วก็มีสายฉีดชำระ นะครับมี floor drain ฮะ นะครับพื้นนี่ทำเป็นระดับเดียวนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม อ่าพื้นทำเป็นระดับเดียวครับผมปูกระเบื้องสุดถึงฝ้านะครับ เนียนมากครับภายในของห้องน้ำนะครับ แล้วก็ต่อมานะฮะเดี๋ยวผมจะเดินไปด้านหลังสักนิดนึงนะครับ ด้านหลังนะฮะตรงนี้นะครับ จะเป็นโถ ฉี่นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ตรงนี้เป็นชุด ถังเก็บน้ำนะครับแล้วก็ ปั๊มน้ำ นะครับ ด้านหลังเป็นประมาณแบบนี้ครับมีบัวนะครับ หลังจากเชิงชายมาทั้งหมดแล้วครับนี่ฮะ อ่าแล้วก็ มีนะครับ ตัวนี้นะฮะท่านผู้ชม นี่ครับปูนคือมีรอบบ้านเลยนะครับ อ่านี่ฮะจะเป็นประมาณแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้นะครับจบลงไปแล้วนะครับทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ